โอเค ผมจะกด ผมกด record แล้วครับ แล้วเดี๋ยวจะอัด แล้วเดี๋ยวก็จะเปิด แล้วก็
เปิดหน้าจอให้ด้วยเด้อ
มาเจอกันเลย ส่วน อ่า ทีมนะครับ จริงๆผมก็อยากจะเปิด อ่า ให้มันมีตัวละคร ผมขอตั้ง ตั้งก่อน แล้วเดี๋ยวต้องไปเปิดจอให้พี่เงินด้วย ทำออก ออก ขึ้นมา
あなたとの契約を守ります。
ปึ๊บ นี่คือทีมสาวที่ผมกำลังทำ พอดีไปสิงช่องเจ้าลัทธิอยู่น่ะ เจ้าลัทธิคือใครเหรอครับ คุณณัฐนันท์ไม่เจอกันนานเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับผม
เจ้าหน้าที่ คุณก้องเหรอ
เหรอ
แอดกล้องเหรอ
ห่างหายไปนานเลย ให้พี่วินเปิดก่อน เดี๋ยวเปิดตาม ต้องได้หนึ่งตัว สู้ๆครับผมแมริคอน เราจะมีหูโถไปด้วยกันนะฮะ ขอให้ได้ตัวธาตุไฟนะครับ
คุณมาร์คได้หรือยัง คุณมาร์คเปิดหรือยังได้หรือยัง
พี่วินการันตีใช่ไหม ไม่ครับ ผมไม่การันตีครับ ผมได้โชว์มานะครับ เผื่อแบบใครใครไม่รู้ว่าผมมีโชว์นะครับ <laughs> ใครไม่รู้ว่าผมมีนะครับ <laughs> แต่ผมไม่ได้ ผมแค่ไม่มี ไม่มีเวลาไปทำเขาแค่นั้นเองฮะ แล้วก็หูโถมาพอดีนะครับ เพราะงั้นโชว์โดนเลื่อนคิวแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง อ่า อุ๋งอุ๋งเกมมิ่ง เขาบอกอุ๋งอุ๋งเกมมิ่งเงินเจ้าละที
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักครับ โอเค ขออภัยอุ๋งอุ๋งเกมมิ่งด้วยนะครับ <laughs> ไม่ได้จะเอามาว่าหรืออะไรนะ แต่ไม่รู้จักจริง โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงเปิดผมต้องเข้า
เก็บครับ
Discord แล้วก็ อ่า ไลฟ์ให้พี่เงิน เพื่อให้พี่เงินเอาไปเผยแพร่ทางอื่น
冒険も商売もチャンスは一瞬なの。
โอเค เห็นไหมพี่เงินเห็นจอยัง ส่วนจอผมไม่เปิดจอใหญ่นะครับ ผมก็ปล่อยจอเล็กเนี้ยแหละ เพราะว่าถึงอัดไปผมก็ไม่ได้ไปตัดอะไรพิเศษอยู่แล้วนะครับ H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 
はあ。
ยังไงเนี่ย เสร็จยังพี่เงิน เนี่ยแล้วก็นาน
เลย
กูกดอัดไปแล้ว มันเสียเวลา ไม่ได้ตัดเว้ย คลิปไม่ได้ไปตัด
เปิดแบบชุบชับเลยเหรอ
เออ เปิดเสร็จจบแล้วกูอัพอันที่กูอัดเนี่ยแหละ กูไม่ตัดแล้ว ขี้เกียจ <laughs> ง่ายๆ พิมพ์ผิดมา เหนือแดง อ่า ผมจะซื้อเม็ดไปเลยนะครับ จะซื้อเม็ดกุจีไปเลย เพราะว่าขี้เกียจไปนั่งจิ้มทีนิดทีนิด เงินสกุลเงินไม่พอ ไม่พอแหละ กูกดผิดอัน สามสิบเม็ด สี่พันแปด อันนี้ได้สามสิบเม็ด ตอนแรกเรามีอยู่แปดใช่ไหม เรามีอยู่แปด ได้สามสิบเม็ด อ่า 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 อ่าบวกเลข แล้วก็ โอเค เรียบร้อย เลขสวย
無駄な時間を過ごしてると
เลขสวยแน่นอนค่ะ
仕事が終わらない。
มาพี่วินได้ไวๆนะครับ ขอบคุณครับผมณัฐนันท์ เปิดเม็ดฟรีด้วยไหมครับ เม็ดฟรีที่ทุกคนเห็นผมมันดองไว้เป็นชาติแล้วใช่ไหม ได้ครับ เดี๋ยวเปิดด้วยเลยก็ได้ฮะ เดี๋ยวเปิดด้วยเลยก็ได้ แปดสิบห้า เม็ดนี่ใช่ไหม แปดสิบห้า เม็ดที่มีอยู่แล้ว เดี๋ยวเปิดด้วยเลยก็ได้ครับ พี่เงินเขานั่งเซตดอกอะไรไม่รู้นานมากเลยครับตอนนี้
<laughs>
อ่าโอเค งั้นเราก็ไปแบบไม่ต้องรีรอ เปิดไปเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ มันเริ่มนับหนึ่งใหม่ครับ เพราะเพิ่งได้โชว์มานะ เริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ
<laughs> มาถึงก็สติงเลย <chuckles>
เราจะกดกลับไปแบบเร็วๆนะฮะ คือมึงมาถึงก็ม่วงอันหนึ่ง มาถึงมึงก็หลุดเลยเหรอ <laughs> ดูดู
<laughs>
เอ้ย กูถามจริง กูปลดหกแล้วไอ้เหี้ย <laughs> แม่ง
ไอ้น้อย <chuckles> เฮ้ย <chuckles>
อ้าว ทอง ทองมาแล้ว
อ้าว
ฮูโถ
โอ้
ผมได้ฮูโถแล้ว
โฮ เร็ว <laughs>
เย้
เดี๋ยว มึงเปิดไปเท่าไหร่อะ
ก็เนี่ยแหละ ก็เพิ่งกด
ฮะ <chuckles>
ในที่สุด
เร็วชิบหาย <laughs> น้องวุ้นบอกเร็วชิบหาย ได้แล้วอะ
ผมได้ฮูโถแล้วครับ
เท่าไหร่เนี่ย <laughs>
เจ้าหลินหกแล้วปะ อืมกู
โอ้ โห เจ็ด
กูว่าแปดแล้วล่ะ
<laughs>
โอ้โห หอกไฟ
โอ้โห
อ้าวปลดแล้วเจ้าหลินเต็ม เย้เราได้ฮูโถแล้วนะครับ
<laughs>
วัดเดอะปากมากเร็วเกิน
<laughs>
อ่ะ ต่อไปแล้วก็
อีกสักตัวไหมล่ะ
ผมอยากได้หอกครับ
<laughs> ผมอยากให้หอเขา นึกว่าจะทองมาเลยอีดอก
เอ้า ดาบนี้ ดาบใหม่ มีดาบใหม่มาให้ดูแล้ว
อ้าว
แต่ไม่รู้มันเป็นดาบอะไรครับ ผมไม่ได้อ่าน status ของดาบนี้
ดาบหินเปล่าเนี่ย
เอาตัวสองดาวไปเลย สองดาวเลยเหรอ เดี๋ยวเพื่อ ไม่ต้องปลด มันไม่ได้เท่ขึ้นครับ
ดาวเดียวแล้วมีหอกเนี่ย จบแล้ว
เออ ดาวเดียวมีหอกสวยงาม
มาถึงแสนได้อุ๊ย
ชนะสวยงามมาแล้ว
โอ้
<laughs>
เดี๋ยวมันการันตีเปล่าเนี่ย
ไม่เคยเปิดตู้นี้เลย ผมไม่เคยเปิดตู้อาวุธนะครับ ตั้งแต่เล่นเกมนี้มา
หลังจากทองอะ
ขอเป็นหอกเธออย่ามาดาบใหญ่นะอีดอก ได้โปรด
ดิกกี้
ไอ้เหี้ย
<laughs> ดิกกี้เอาจริงด้วย
แดนนะมึงมาอยู่ตู้นี้ได้ยังไง
<laughs> มาพร้อมดาบ น้องมาพร้อมดาบ มูฟ <laughs>
What the fuck หูโถถือดาบแล้วอ่ะทุกคน
<laughs>
อ่าแม่ง
แดง <chuckles> แดงเหมือนตัวน้องเลยเป็นไงล่ะ
เฮ้ย
ก็แบบได้น้องมาง่ายๆอ่ะ หอกต้องแบบยากๆหน่อยอะไรอย่างงี้เปล่า
เอ้ากูกดข้ามไม่ได้ What the- กูกดข้ามไม่ได้ด้วย
ไม่ให้ข้ามด้วย
ไม่ได้อ่ะทำไม สามทีข้ามอ่ะคุณคุณ
<laughs> มันทำไมมันคุ้นๆเหมือนเมื่อกี้เลย
คุณคุณ เนื่องจากผมจะไปเอาไอ้ตัวเม็ดนี้นะครับ เขาเรียกว่าอ่า Star Glitter ผมจะเอา Star Glitter เพิ่มนะฮะ เพราะว่าเพื่อจะเอามาเปิดตู้อาวุธนะครับ เพราะงั้นผมต้องไปละลายซับที่ตู้นี้นะฮะ เพื่อหา Star Glitter นะครับ จะเปิดแบบเร็วๆนะครับ แบบว่าเผื่อใครจะเฮ้ยพี่พี่ไม่ต้องรีบขนาดนั้นไม่เป็นไรครับ คือมันเป็นเม็ดฟรีนะครับแปดสิบห้าเม็ดเนี่ย
ถ้าเป็นอย่างนั้นแบบเตรียมดูดิกกี้พี่วินเลย <chuckles>
ไปครับไปฮะ ดาบบู๊ผมหงเป่ยนะครับ
อ้าวให้เปิดเหรอ
<laughs>
เหมือนในเนี่ยเหรอในพีวีเปิดคือดาบูอย่างเท่
เป่ยปลดหกแล้วครับ
เปิดมา <laughs>
<laughs> ปลดหกแล้วฮะพอตอนแรกปลดห้าฮะ
ถ้าถ้าดาบูขัดหนึ่งนี่แบบเปิดเทพไปเลย
อ้าวหนิง หนิงปลด
เคาน์เตอร์เท่าไหร่วะนั่น
หนิงปลดสี่แล้วมั้งครับ ตอนนี้ปลดสามหรือปลดสี่นั่นแหละเฮ้ยเอ้อันนี้มันเอาสุดเนาะ <laughs> นี่แปดสิบห้าเม็ดกูมึงเอาสุดเลยเหรอเหลือสามห้าแล้วนะ
ตู้เวนนี่เอาสุดตลอดอะ
เฮ้ย บ้านะ บระโบเคนเบนเน็ตปลดหนึ่งแล้วทุกคนอีกห้าตัวครับ
<laughs> ปลดหกยังอ๋อปลดหนึ่งเหรอ
อีกห้าตัวเบนเน็ตอีกห้าตัวผมจะทำเบนเน็ตปลดหกให้ดูนะครับ
อ๋อเพิ่งได้
ผมบอกแล้วว่าอยากเห็นเจ้ใส่วูฟ <laughs> ใช่ไหมคุณวิธานบอกไว้อยากเห็นเจ้ใส่วูฟได้เห็นแล้ว
ยี่หน้าหนาดเนาะถึงมีดาบวุมันก็ไม่ได้ถือ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ น้องบิงโก
มินิมิติ
พี่เพิ่งเห็นน่ะ เฮ้ย น้องบิงโก <laughs> อยากบินไหมลูก
ทำไมเหรอ
เดี๋ยวกูกดไม่เป็น <laughs> นี่ไง
น้องบิงโกพูดว่า
ฮะ น้องบิงโกพูดว่า ดิเล็กดิเล็ก
<laughs>
สามร้อยวินาทีนะครับ ลาก่อนฮะ ไว้เจอกันเนาะ
<chuckles> โดนโดนโดนแบนไปแล้วหนึ่ง <chuckles> สู่โถงแห่งการเกิดใหม่
เนี่ยตอนแรกไม่เกลือไงดวงพี่หมดละ
เดือดจังเลย โดนแบน
เฮ้ย
มาตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากูกดเนี่ย ตรงนั้น ถ้าพิมพ์ตรงนั้นพี่ก็แบนตรงนั้นนะ <laughs> บอกก่อนว่าพี่คุมทุกจอนะครับ
เอามอสออก
<laughs> ถือว่าเตือนแล้วนะ เอ่อเนี่ยกดแปดสิบทีเลยเหรอ
เดี๋ยวมันยังไม่ได้อีกเหรอ มันยังไม่ทองอีกเหรอ
อีเหี้ยแปดสิบที อีดอกแปดสิบที
แม่งเอาสุดอะ ใครมากิกิเปล่า
เคย่ามาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวสีทองนี่
อ๋อสีทองสีทอง
น้ำแข็งคู่เปล่า
ตื่นเต้นเลย
เคย่ามาพร้อมดาบของเขาเปล่า <laughs>
ก็ฉิง
เฮ้ยพี่เคย
ก็ฉิงปลดแล้วปลดหนึ่งก็ฉิงกับกิกิปลดอย่างนั้นหนึ่งแล้ว เฮ้ยไม่เกลือวันนี้ <laughs> วันนี้ไม่เกลือแล้วครับ
แค่ได้เห็นหน้าน้องก็ไม่เกลือทันที
แล้วก็ถึงเวลาแห่งการไปถอยอันนี้มานะฮะสิบสี่เม็ดน้อยจัง เอามาเหอะสิบสี่เม็ดก็ยังดีกว่าไม่มีนะฮะแล้วก็กดต่อ สีทองไม่ทอง เอาเฮ้ยกดผิดเดี๋ยว
เอา <laughs> สต็อปใส่กูด้วย
sorry sorry
สัญญาณขัดข้อง
หอผมมา <laughs> มันไม่มา บ้านะ
ตัวอาวุธมันสุ่มไงอะ ตู้อาวุธเหรอ อยากออกก็ออกอะ <chuckles>
เรท เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสองอันสองอันนี้นะก็คือวูฟกับตัวหอกไฟเป็น
ก็เจ็ด เจ็ดสิบห้าหารสองอะ
เจ็ดสิบห้าหารสองครับอย่างละ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือมี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมจะได้ ไม่น่าพอ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่พอ เฮ้ย เพิ่มก่อน เผื่อแบบเป็นใครสงสัยว่าทำไมพี่ไม่ยอมแลกให้หมด เหลืองกู <laughs> ไม่ใช่
ใช่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่หอกจะออก ถ้าไม่ออกหอกก็คือออกดาบไง น้องวุ้น ถ้าไม่ทั้งออกทั้งหอกทั้งดาบนี่ก็คือหนูดวงดีมาก <chuckles>
ใช่ก็จะหลุดเลท
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นหนูได้ไปเลย <chuckles> เหมือนที่ป๊าเคยได้ Aqua Fominia ไง <chuckles> ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย อยู่ๆมันก็เอาสุด เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเพชรมาจากไหนไม่รู้
หอกอะไรวะ
<chuckles>
หอกพลังโจมตี
เฮ้ย หอกอะไรอะ
เราตัว ตัวละครที่มาจากลี่หยวนตัวละครที่ใช้อาวุธนี้จะได้รับพลังโจมตีเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราคีเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ โดยเอฟเฟกต์นี้ซ้อนทับได้มากสุดสี่ชั้นเฮ้ยโชว์เปลี่ยนอาวุธไหม <laughs> ลองไหม <laughs> มึงไม่ควรใช้อันนั้น <laughs> ชีวิตมึงจะดีขึ้นด้วยถ้ามึงใช้เนี่ย กี่ทีแล้วอ่ะ ไม่รู้แล้วด้วยอ่ะ คือไม่รู้เลยเพราะว่าไปเปิดตู้นั้นมา
น้อง น้องจะแบบ
มาแล้วน้อง
น้องจะแบบ น้องจะได้ไหม น้องจะ <chuckles>
น้อง เอาหอกมา ไอ้เหี้ยน้องกูหลุดเลทกู
เออ ร้อนร้อน <laughs> ร้อน <laughs>
กู หลุดเลทยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เหี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นอย่างงี้ น้องวุ้น <laughs> คุณโชคดีมากๆที่คุณได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น <laughs> ออกมาเป็นรอด
ปีศาจ
สวยพี่สวย ได้สองอันเปล่า <chuckles> ไม่ สองอันก็เหี้ยแล้ว <chuckles>
ไอ้เหี้ยได้สมุดลาส
น้องไม่สุดอะวิน น้องไม่มีหอก
ไปไปต่อ
<laughs> ไหนๆก็แบบเปิดได้น้องมาง่ายๆเนาะ <chuckles>
หมายถึงอะไรอ่ะ
เหลือเยอะไงได้น้องมาง่ายๆ ได้น้องเร็วอะ ไม่จบไม่สิ้น ครั้งแรกได้ดาบ ครั้งที่สองได้
ปิดปลดหกแล้วครับ
หอกร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรอครับ ไม่ ไม่ ไม่ได้หอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูก ก็คือ นั่นแหละ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ได้หอกหรือดาบ
เฮ้ย เพชรกูหมดแล้วนะ หลายนี้กูก็นั่งเก็บเพชรมาค่อยๆเปิดมึงเลยนะถ้ามึงไม่ออกเนี่ยชัดเลยกูต้องค่อยๆเก็บเพชรมานั่งเปิดมึงแล้ว <laughs> ร้านค้าร้านค้าไปหมดตัว หมดตัว สี่เหรอตรงนี้มีถึงสี่ไหม ถึงสุด ถึงสี่ไหมเออได้สิบ เออแปลว่าได้ ไม่นะสี่ครั้งสี่สิบครั้งต้องหาอีก ต้องหาเพชรมาเปิดให้ได้อีกสี่สิบครั้งครับ ถ้าอยากได้แบบนี้นะ อยากได้แบบสูงสุดเลยนะ ก็คง ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ หรือใครอยากให้เปิดมากกว่านี้ก็เอาเงินมา <laughs> ไม่ใช่
โอนตรงมาเลย ไม่ได้พูดเล่นพูดจริง
ไม่ได้พูดเล่นครับ มีเลขบัญชีแปะอยู่ใต้ description นะครับ <laughs> โอนตรงมาเลย <laughs> ไม่ได้พูดเล่น แล้วกูจะเอาหอกให้ได้
เงินสักสิบไหมเหรอ พี่จะเอาที่ไหนมาเปิดสิบ พี่กดไปหนึ่งแล้วมันเหลือเก้า <chuckles>
โอเคก็
หรือกูต้องแลก
จบการเปิดแต่เพียงเท่านี้เพราะผมไม่ได้หอกอ่ะทำไงดีผมไม่ได้อ่ะ
กูต้องแลกใช่ไหม
<laughs> อยากได้หอก เศร้าเลย
โห เพชรตัวเองเหลือเพียบ <chuckles> พี่เก็บไว้ไง <chuckles>
เศร้าเลย ถ้าไม่มีหอกนั้นผมก็คงต้องใส่อันนี้ครับ
เก็บไว้ให้คนที่ใช่จริงๆ
ใช่ ถ้าไม่มีอันนั้นก็คงต้องใส่อันนี้ ไม่มีหอกไฟอ่ะนะ
หอกมันหักไปแล้ว หอกหัก <chuckles>
แล้วกดอีกรอบได้ดาบบูมาอีกนี่โอ้โหแม่งเอ้ยเครียดเลยดราม่าส่วน artifact ไม่มีครับ <laughs> ไม่ต้องหวังให้กดให้ดูไม่มี <laughs> ไม่มีจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่กดสิบให้ครั้งหนึ่งแล้วกัน
อ่าโอเคก็จากลากับคนที่กำลังดูไอ้คลิปแรกนี้ตอนนี้นะครับสิบห้านาทีสั้นมากนะฮะ
ไหนๆวินก็เปิดไปแล้ว
ไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย ไลฟ์ต่อ